สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซ์พาพี่น้องไปกินข้าวในเรือ ในหมู่บ้านเล็กๆที่บ่เคยไปนะจ๊ะเนาะห่างจากตรงที่ไอพักนี่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลจ้ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะแต่พี่น้องเขาโคกเขาดงไรปะสิเบื่อนะจ๊ะเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีก็เลยจอง โต๊ะหนึ่งโต๊ะเพื่อที่จะพากันไปกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะมาก็จะแวะจูล่าเพื่อที่จะไปซื้อแนวตากเฮ็ดจ้ะอันเก่านะมันตายใช้งานนักตายดับแนว แล้วก็ซื้ออันใหม่มามันก็เป็นอันน้อย ซึ่งมันบ่สามารถที่สิตากได้หลายเนาะแวะมากินกาแฟเพราะว่ามีเวลาเหลือนะจ๊ะมาก่อนหนึ่งชั่วโมง
C'est bon?
สวัสดีครับพี่น้องจ้ะ
Sawadee krap Pinong. We are just arrived in a city where we are going for a cruise. C'est pas bon du tout.
พี่น้องเอาให้เบิ่งไอ้ล่มมือวันก่อนตัวนี้เก็บเลยเอาไอ้ You look so handsome today. Wow.
Yes, so today I am not going to the jungle. This is the difference.
Talk so much the little mouse อะฮะอะปากเล็กๆอะพูดดีจังเลย นี่
<laughs>
ไปค่ะ Con for your wife peace. Okay, and now Madam, thank you. See you on board.
Oh là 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 là. <laughs> Madame, Madame look like nothing suddenly.
ไปต่อกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ดื่มกาแฟแล้วนะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาทีจ้ะเหลืออีกเกือบหนึ่งชั่วโมงเนาะ
So we have about uh, half an hour, three quarter of an hour.
เมืองตึกนี่งามมากเลย สวยงามตามท้องเรื่อง
Laksan, Laksan. You see the name here, the street is okay.
อ๋อ ลักซัน
Yes, come on the right.
นี่จ้ะ ลักซัน
You can go, we have time to go to your Thai place,
โอ้คุณวันเพ็ญเหรอ
which
Go visit คุณวันเพ็ญ
just I will uh, take picture of you in front.
เดี๋ยวไอ้สิไปเยี่ยมคุณวันเพ็ญจ้ะ ไอ้เจ็บเข่าเลยจ้ะเบิ่งเมืองงามมากเลย แล้วก็มี tourist เยอะมากนะคะ ที่นี่นะคะ จักรยานสวีเดน ประเทศสวีเดนใส่จักรยานอยู่ แต่บ่ได้ใส่หลายคือประเทศฮอลแลนด์ ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยคนจะใช้จักรยานเยอะ อาจจะพา ไปเบิ่งร้านไทยซื่อๆเดี๋ยวนี้บ่ได้อีหยังเบิ่งคือแบบว่าถ้ามีโอกาสมาเราอาจจะมากิน แต่ว่าวันนี้อ่ะเราจะไปลงไปกินข้าวที่เรือก็เลยไม่ได้มากินร้านไทยเนาะแต่ว่าดีใจที่พ้อนะจ๊ะเนาะร้านของพี่วันเพ็ญค่ะสำนีแอร์ก็ดีใจแล้ว ในรอบหน้าก็จะพาทุกคนมากินเนาะเห็นธงชาติประเทศไทยแล้วก็ชื่นใจ
Take away also. Huh?
อ๋อ you can take away
Mm-hmm. It's not not open now.
papaya อ๋อ not open yet.
No.
มีบุฟเฟ่ด้วยนะ คะ
Ah, but they have also the
Thai massage
the, the garden.
Thai food in Lexan. Oh, they have Thai food here.
Ah, yes, it's open.
It's open. Okay, you can show like uh, the building or city, another
I show them the
shop, something like that. Okay.
the Thai, sh- Thai shop.
Thai shop. ไปค่ะ
Yeah.
ตอนนี้มีอยู่สิบห้านาทีเนาะ
Okay, let's go.
ไปค่ะ เป็นน้ำพุมันน่ารักมากเลย
But look.
ฮัลโหล ฮัลโหล มีสตรอเบอรี่ด้วย Raspberry you like you want
Yeah, but
นี่ปะ raspberry
this.
นี่ค่ะ Thank you. สวยมากเลยเบิ่งสิสีสันของราสเบอร์รี่ แท็กไปค่ะ อู้ look at that ค่ะ เม อู้ว้าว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 อเมริกันค่ะ
No, the one.
สวยมากเลยอ่ะ
You like me?
<laughs>
Tu as, tu en veux une?
นะนะ Voici voici อืมอร่อย
Yes, tiens, tiens, prends celle-là.
อืมลูกใหญ่มาก big อ่ะนะ
Yeah.
อันนี้บ่แม่นของในป่าเด้อจ้ะปลูก
Yes,
They are growing this.
they are very big.
Alright. Apple for the bird แอปเปิลนะคะ
They are very small, these.
เนี่ย
Uh,
อาจเนี่ยจะอยู่ข้างในเนาะมาขนาดถ้าว่ามาในเรือแบบนี้ Action. นี่ค่ะกำลังจะขึ้นเรือแล้วนะคะ เวลาเที่ยงยี่สิบจ้ะ They have also rosé.
Yes.
Det man stora timmermälsar som spärrade av inre delen och funnit med allt. Och sen
Upstairs, right? Upstairs they have the seat. Upstairs. Wine.
Rosé.
Rosé, yes. อันนี้เป็นอาหารของอานะจ๊ะ Coming. Tosi Salmon.
På vår högra sida har vi nu den gamla ångbåtsbryggan i byn
Taste.
Hjortnäs. Och innanför bryggan har vi den välkända dansbanan Hjortnäs brygga där man har dansat ända sedan nittonhundrafyrtiotalet. Men med undantag för de senaste åren på grund av corona.
อร่อยไหม
It, it tastes same as the tube.
Salmon.
The tube. Uh,
อ๋อ
yeah, exactly.
มากินข้าวด้วยกันนะคะ จะอิ่มไหมล่ะสำหรับคนไทยอย่างไร เลมอน ปลาแซลมอนนะจ๊ะ ซอส มันฝรั่ง อาหารอร่อยมากเลยค่ะ กินหมดทั้งสองคนเลยจ้ะ บ่าวสวีเดน
Sidan för. Och på vår vänstra sida där har vi själva storscenen. Platser runt om i sjön som är över hundra meter djupa.
อ่าต่ออ่ะต่ออ่ะต่ออ่ะต่ออ่า Vasi vasi Vasi. What is this? Lait?
C'est du lait.
C'est du lait?
Oui. Et ça, c'est un gâteau.
Gâteau?
Biscuit. Biscuit.
Not kayak? Not.
ตอนนี้พวกอายก็ กินข้าวกันเสร็จแล้ว แล้วก็ออกจากเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทริปที่ประทับใจมากแล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกมากเลย อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่สิบโครนเนาะ ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ยูโรก็ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะเนาะค่อนข้างที่จะถูกมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกไอก็พาพี่น้องเมือเฮือนนะจ๊ะเนาะ Time to say goodbye บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ